รอบเช้าครับหนึ่งแต้มปลาช่อนครับพี่น้องปลาช่อน หนึ่งแต้มหลอมหลอม ว้าวพี่น้อง ว้าวปลาดุกตัวใหญ่ครับ แต้มสองปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้อง แต้มสามอยู่ไหมน้องพี่น้องอีหยังน้อนี่ อีหยังน้อพี่น้องอะไรน้อนี่ บอกน้อติดงู อู้ ว้าวพี่น้อง แต้มสี่ครับแต้มสี่ครับอะไรครับพี่น้อง ว้าวปลาคอปลาคอ ว้าวดูมันอยู่ข้างบนเลยครับพี่น้อง หลอมหลอมพี่น้อง พี่น้องครับแต้มที่ห้าครับพี่น้อง เบ็ดหักเลยพี่น้อง โอ้ติด โอ้ตายแล้วพี่น้อง